ตอนนี้ผมอยู่ที่หาดบางแสนนะครับ หาดวอนภา แล้วก็กำลังจะมาที่ร้านคาเฟ่ที่แบบเพิ่งเปิดใหม่ล่าสุด แล้วก็ตอนนี้ฮอตฮิตที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ ก็อยู่ที่บางแสนนั่นเองนั่นนะครับ เห็นไหมครับ คนเยอะมากๆเลย ขณะนี้เป็นวันธรรมดานะครับ คนแบบมาต่อแถวแล้วถ่ายรูปกันมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไรที่คนจะต้องมากันเยอะแยะกันขนาดนี้นะครับ วันนี้สาระพาเที่ยว ไปดูกันครับ วันนี้นะครับสาระพาเที่ยวนะครับ เราพามาเที่ยวคาเฟ่ โนมิสุเกะนะครับผมอยู่หาดวอนนภาบางแสนจังหวัดชลบุรีนี่เองนะครับ เป็นธีมที่แบบว่าเขาเอาแบบอุปกรณ์อะไรต่างๆ มาแต่งเป็นธีมแบบว่าอยู่ญี่ปุ่นเลยนะครับ มีทั้งเพลงมีทั้งไฟแดงไฟเขียวนะครับ ให้ feel เหมือนแบบอยู่ญี่ปุ่นเลยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยคือคนเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูแล้วก็หาถ่ายรูปนะครับ แล้วก็เก็บบรรยากาศมาฝากเผื่อทุกคนกำลังหาข้อมูลอยู่ว่า อยากจะมาที่นี่มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเก็บภาพไปดูเลย ตรงนี้นะครับ บอกถนนไม่ได้นะครับ <laughs> ก็เป็นถนนส่วนบุคคลนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดู เห็นได้ว่าตอนนี้นะครับเขาแต่งเป็นแบบว่าร้านแบบธีมญี่ปุ่นเลยนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูสั่งอาหารที่ร้านกันครับ
สั่งเครื่องดื่มขนมก่อนถ่ายรูปนะครับช่อง take away นะครับต่อคิวริมกำแพงเลยนะครับผม
สำหรับใครที่จะแบบว่ามาถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ ไม่ไม่สั่งอาหารนี่ทางร้านอนุญาตให้สั่งอาหารก่อนนะครับ เครื่องดื่มอะไรเงี้ยก็ค่อยจะไปเข้ามุมถ่ายลงถ่ายรูปเลยครับ ร้านแบบว่าเป็นถนนเล็กๆแค่นี้นะครับ แต่ถ้ามาช่วงเย็นนะครับ อาจจะ ได้ แสงอะไรที่มันได้บรรยากาศที่เป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะครับ อาหารที่นี่นะครับก็เป็นแบบเครื่องดื่มก็จะเป็นเน้นไปทางมัทฉะนะครับ เพราะว่าร้านเขาชื่อโนมิสุเกะมัทฉะนะครับ ก็มีมัทฉะลาเต้มัทฉะยูสุโซดานะครับ มัทฉะ coconut เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ราคาก็เริ่มต้นที่ เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเอง แล้วก็มีตัวที่เป็นไทยากินะครับผมเป็นรูปปลาแบบนี้นี่นะครับ ตอนนี้นะครับคนเยอะมากๆเลยนะครับนี่ครับมุมตรงนี้เนี่ยที่แบบหลายคนถ่ายรูปกันใน Facebook Instagram นะครับ ซึ่งก็เป็นแบบมุมเหมือนเป็นญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตรงเฉพาะตรงที่ทางม้าลายตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็มีเสียงแบบว่า เสียงเหมือนเราไปข้ามถนนที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับ เสียงแบบ ดังมากแล้วตอนนี้ คือคนเยอะนะครับ แต่ว่าบรรยากาศแถวๆนี้นะครับ ถ้าเห็นว่ามันก็คือเป็นร้าน ที่อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อากาศเนี่ยค่อนข้างร้อนนะครับก็อาจจะไม่สะดวกสำหรับคนที่แบบไม่ชอบร้อนนะครับ แต่ว่าถ้ามาช่วงเย็นๆเนี่ยโอกาสบรรยากาศก็น่าจะดีกว่านี้นะครับ หลายๆคนมาซื้อน้ำแล้วก็มาถ่ายรูปในป้ายญี่ปุ่น ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ แค่แบบว่า ทำอะไรที่มันเป็นป้ายญี่ปุ่นนะครับเป็นของที่เป็นญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีกระแสแบบคนมาเยอะขนาดนี้เพราะว่าช่วงนี้คนแบบไปเที่ยวญี่ปุ่นไม่ได้นะครับก็คงอยากจะมาเที่ยวญี่ปุ่นกันนี้เดี๋ยวเราจะไปลองชิมน้ำชาของเขานะครับมัทฉะว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับแล้วสำหรับใครที่แวะมาเที่ยวบางแสนอยากจะมาถ่ายรูปอันเนี้ยผมก็แนะนำน่าจะมาได้นะครับแต่สำหรับคนที่แบบขับรถมาจากกรุงเทพเพื่อจะมาร้านนี้โดยเฉพาะเนี่ยก็ลองดูคลิปนี้แล้วก็พิจารณาดูแล้วกันนะครับซึ่งดูแล้วจากที่หลายๆคนมาถ่ายรูปกันนะครับก็จะมีถ่ายรูปกับ ตู้กดน้ำนะครับถ่ายรูปกับป้ายญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ถ่ายรูปกับป้ายจราจรนะครับแล้วก็มีนี่มีมอเตอร์ไซค์นะครับของญี่ปุ่นแล้วเห็นแบบช่วงเย็นๆเขาจะมีแบบรถรถรถญี่ปุ่นเก่าๆมาจอดไว้ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็หลักๆนี่จะเห็นประมาณนี้นะครับอาจจะได้ feel ไปในญี่ปุ่นประมาณนึงนะครับแล้วเขามีแบบว่าเนี่ย ฝา ฝาท่อแบบญี่ปุ่นเลยนะครับ แต่เขาจะเขียนมันว่าบางแสนโนมิสุเกะนะครับตรงนี้เลยตอนนี้นะครับก็เครื่องดื่มได้แล้วนะครับ นี่ มัทฉะ นะครับ แล้วก็เป็นยูสุนะครับแล้วก็นี่ครับขนมไทยากินะครับ เป็นรูปปลานี่ นะฮะเดี๋ยวเราไปหามุมทานกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรานั่งกลางแดดนี่เลยครับ อันนี้จะเป็นยูสุโซดานะครับ อันนี้เป็นพรีเมียมมัทฉะนะครับตัวนี้แพงสุดเลย ออกมัทฉะเลยครับเดี๋ยวเรามาทานไทยากินะครับ อันนี้เป็นไส้ถั่วแดงนะครับ อร่อยครับ ส่วนนี้เป็นไทยากิไส้ครีมนะครับ นะ
เบอร์หกครับเบอร์หกได้แล้วนะครับอธิบายเอาเลยนะครับ
ไส้ครีมอร่อยครับ ชอบชอบ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นข้อมูลสำหรับทุกๆคนเนี่ยที่กำลังอยากจะเที่ยวที่บางแสนนี่นะครับแล้วอยากจะมาร้านนี้นะครับโนมิสุเกะนะครับก็ยังไงดูคลิปนี้นะครับว่าอยากจะมาไหมจะได้ศึกษาก่อนนะครับว่าเหมาะสำหรับที่คุณจะพาแฟนพาครอบครัวมาไหมนะครับตรงนี้อาจจะจอดรถลำบากหน่อยนะครับและนี่เป็นวันแบบธรรมดานะครับแล้วคิดดูวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะแค่ไหนนะครับแนะนำถ้าจะมาร้านนี้ก็อยากให้มาช่วงเย็นๆนะครับบรรยากาศน่าจะดีกว่านี้แล้วเดี๋ยวเขาเปิดไฟก็น่าจะสวยด้วยนะครับยังไงช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับในคลิปหน้าสาระพาเที่ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ ร้อนคนเยอะด้วยเดี๋ยวไปกินบนรถดีกว่า